ฮ่องกงกับสิงคโปร์นี่แข่งกันเกือบทุกเรื่องครับ แข่งว่าใครจะเป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย แข่งกันว่าประเทศไหนจะสามารถที่จะดึงเอา นักลงทุนต่างประเทศมาตั้งสาขาอยู่ที่นั่น และที่แข่งกันอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยคือว่าใครมีเศรษฐีมากกว่ากัน เรื่องของ จำนวนเศรษฐีระหว่างสองเกาะนี่ แข่งกันแพ้แข่งกันชนะ ผมจำได้ว่าเมื่อปี 2008 นี่ ฮ่องกง นำ 2010 นี่สิงคโปร์ กลับนำ สลับไปมาอีกทีหนึ่งครับ ล่าสุดครับมีการสำรวจจาก RBC Wealth Management บอกว่าสิงคโปร์แซงหน้าฮ่องกงแล้ว ณ วันนี้เนี่ยมหาเศรษฐีของเอเชียนั้นอยู่ที่สิงคโปร์มากกว่า เหตุก็เป็นเพราะว่า เศรษฐกิจที่ซึมลงเนี่ยทำให้ ฮ่องกงนั้น ยอดของ หุ้นที่ซื้อขายลดลงไปถึง 16.7% ขณะที่สิงคโปร์นั้นลดลงประมาณ 7% เท่านั้น ซึ่งก็แปลว่า ความมั่งคั่งของเศรษฐีของสิงคโปร์นั้นสามารถรักษาเอาไว้ได้ขณะที่ฮ่องกงนั้น อ่อนลงไปเยอะเลย ตัวเลขล่าสุดนั่นบอกครับว่า จำนวนหัวของเศรษฐี ของ ฮ่องกง ลดลงไป 17.4% เหลือตอนนี้มีเศรษฐีนี่ 83,600 คน แต่ของสิงคโปร์นั้นตอนนี้จำนวนหัวของเศรษฐีนั้นลดลงเพราะว่าเศรษฐกิจภาพรวมนั้นแย่ลง แต่ว่าลดลงน้อยกว่าครับ สิงคโปร์จำนวนหัวของเศรษฐีลดลง 7.8% เท่านั้น ณ วันนี้เขานับได้ว่าเศรษฐีที่เกาะสิงคโปร์มี 91,200 คน นี่นับหัวกันเลยนะครับว่าใครเนี่ยเป็นเศรษฐีในระดับไหนเท่าไหร่ ฉะนั้นสิงคโปร์ตอนนี้ก็ถือว่าเขารวยกว่าฮ่องกง ต่อไปนี้ก็ยังแข่งกันอยู่ครับ เพราะว่าสองเกาะนี้ถือว่าต่างคนต่างมีความสามารถในการทำธุรกิจ ไม่ได้แพ้ใครอะไรทั้งสิ้น ผมก็แน่ใจครับว่าฮ่องกงไม่ยอมแพ้สิงคโปร์ง่ายๆ ฉะนั้นจากนี้ไปดูให้ดีครับว่าเกาะไหนจะมีเศรษฐีมากกว่ากันในปีหน้าครับ ปีนี้ให้สิงคโปร์ไปก่อน ปีหน้าฮ่องกงขอแซงกลับมายึดตำแหน่งแชมป์เศรษฐีครับ